สวัสดีครับมาพบกับผมเวลาทศรัตน์วันนี้ผมได้มาตามแนวทางตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
ปู่ค่ะ
อืมอืมอืมเจริญพร
ค่ะ มื้อนี้พากันมาถามตัวเลขดิค่ะปู่
อืมอืม จ่อมือแล้วเนาะ
จ้อมือแล้วค่ะ
จ่อมือแล้ว เดี๋ยวคุยกันก่อนค่ะเนาะ
ค่ะปู่
ครับ
จังเบิ่ง
จ้า
หลายมือโพดบ่ได้มากเลย
<laughs> ค่ะแต่สมรสสมล่าเหรอปู่
เอ้ย ปู่ก็อยากให้ได้คันใหม่ก็จังบ่ทันได้ซื้อให้ปู่อยู่ ผู้ถ่าเจิมก็ถ่าอยู่
<laughs>
จักมื้อใดสิได้เจิมให้
งวดนี้เราสิได้เจิมปู่
งวดนี้ได้เจิมบ่เอาบ่
ค่ะ เอาแล้วค่ะ
ฮะ
เอาอยู่ค่ะปู่
เอาแท้ตัวหั่นนี่
เอาโต เอาโตคักๆนี่ละปู่ ยังงบหน่อย
อันนั้นสามตัวก็สองหวดแล้วเนาะบ่เอาให้ปู่จักเที่ยก็เลย
<laughs> งวดนี้ละปู่ค่ะงวดนี้ละ
หวด อัน หกหนึ่งแปดก็แม่นหวดอัน หกสี่สองนี่ก็แม่นอีก
ค่ะ
สองหวดแล้วเลขสามตัวก็เลย
ค่ะ
ปู่ก็ท่าเจิมอยู่ก็บ่ได้เจิมจักเที่ย
ค่ะ
เอาเอางวดนี้ให้ได้เด้อ
ค่ะปู่
ครับ
งวดนี้ให้ได้ มา แต่ว่าที่อันนั่นล่ะปู่
ค่ะ
มีเพิ่มแต่ว่าบ่ทันได้เขียนลงตัวละนี่วะ
ค่ะ
บ่ทันได้เขียนลงอยู่ เมื่อคืนนี่นิมิตได้
อืม มันขึ้นนิมิตได้ตัวใดคะปู่
ได้อัน ได้เก้าสอง
โอ้เก้าสองว่าติปู่
อืมได้เก้าสองแต่ว่าก็เป็น
เออค่ะ
เป็นบ่ชัดปานใดดอกเก้าสองก็เลย
ค่ะ
เป็น เป็นแบบปกติจะจะจำได้แม่นกว่านี้นะอันนี้เป็นห้าสิบห้าสิบนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าฮู้ว่าเป็นเลขเก้าสองอยู่
เห็นเป็นโตบ่คะปู่
บ่เห็นแต่ว่าได้ยินเสียงเว้า
ได้ยินเสียงเว้า
อืมเว้าคือคำเว้าคือเก่าล่ะ
โอ
คือจังห้วดอันว่ารางวัลที่หนึ่ง หกสี่สองสามหกหนึ่งสิล่ะเป็นความเว้า
โอ้ค่ะ ค่ะปู่
อืม
แล้วตัวเลขซุนี่มาแต่ไสก่อครับปู่นี่
อันนี้เรียกกัน มหาเฮงเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันเพิ่นเคยฝันว่าคันได้บวชนี่มันสิออกพศว่าซั่น
อืม ค่ะ
ครับ
มันสิ
พศพศ
พศเกิดเออผู้ผู้เกิดศูนย์แปดนะ
เกิดบ่คะ โอ้ ค่ะ
บัดนี้อันอันนี้อันผู้เพิ่นว่าหูยินเสียงเขาเจ้าโสกัน
อืม ค่ะ
วังมันก็มีมาเรื่อยๆเนาะฝันเนาะ
จ้า
ก็เลยว่าเขาเจ้าโสกัน ก็เลยอัน เขาเจ้าโสกันว่าสี่ร้อยว่าซั่น
อืม
ข้างเงินกันมาถามเงินกัน
ค่ะ
เสียงแม่ยิ่ง
ครับ
มาถามเงินกันว่าค้างเงินกันสี่ร้อยว่าซั่น
ค่ะ
นี่แหละเลขฝันปูมีตัวนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขเก่าเด้นี่
เลขเก่า
เอออันนี้เลขเก่าเอามาออก
แล้วบ่ทันได้เขียนแต่เก้าสองเนี่ยนะปู่
เออเอาเขียนเก้าสองลงอืม
อ๋อเก้าสอง
อืมเก้าสอง
บัดนี้บัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นถามว่าปู่บวชได้จักพรรษาแล้วว่าซั่นค่ะ
ได้เจ็ด
จักพรรษาก่อนค่ะ
เจ็ดพรรษา
เจ็ดพรรษา
ขีดเขียนไม้ลบด้วยนี่
ลบอืมค่ะ
เขียนไม้ลบเออ
เนาะอันก็
อืม
ฝันใหม่นี่คือเก้าสอง
อืมอืมอันใหม่นี่คือเก้าสอง
เก้าสองแต่ว่าปู่บวชได้
อืม
อ่านับถึงปีนี้เจ็ดพรรษาแม่นบ่ค่ะปู่
อืมเจ็ดพรรษาเต็ม
เจ็ดพรรษาเต็มแล้ว
คันแม่นอ่าคันแม่นที่เขาไม่เนี่ยก็สิเป็นแปดละแต่ว่าพอท่านเขาเนาะเขาก็เอาแค่อันเต็มไปเนาะ
ค่ะ ค่ะอ๋อปู่บวชได้เจ็ดพรรษาเด้อค่ะพี่น้อง
อ๋อเจ็ดพรรษาเต็ม
ค่ะ อันนี้อันนี้เป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นมา เก้าสอง
อืมเมื่อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
อืมจังว่าปู่ก็ ว่ายันเพิ่นหาจับลอตเตอรี่ว่าท่านก็เลย
อืม
นั่นล่ะไอ้อัน
ค่ะ
โยมมาเอานั่นล่ะ
ค่ะปู่
บ่เห็นหน้าโยมจักเที่ยเว้ย ขี่รถมาบึ้มๆอยู่ไปอยู่ไสจะได้บ่ได้แท้มันรถห้าง
<laughs> แม่นรถห่างปู่
นั่นล่ะนั่นล่ะปู่บอกว่าให้ซื้อเอาคันใหม่ปู่ว่าซื้อเอาคันใหม่มา
วันนี้ล่ะสิได้รถไหม
อันขี่ล้อบ้านโกโก้คันละล้านสองล้านปู่บอกว่าเอาคันใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะโอ้ยงวดมื้อนึงนั่นเสียดายคักเนาะปู่เนาะ
ก็บ่ซื้อให้ปู่จักเที่ย ปู่ซื้อบ่ได้ซื่อๆดอกคันปู่ซื้อได้นี่ปู่ นั่นแล้วปู่ซื้อบ่ได้ดิ
ค่ะ <laughs> บ่บ่ต้องซื้อละปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาซื้อ
แต่แต่อยากซื่อๆเนี่ยก็เกิดมันสิเกิดกิเลสแล้วก็บ่ได้ปู่ก็เลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่อยากก็บ่ได้แล้ว
ค่ะ
เออ อยากให้ได้ละ
จ้าปู่
ครับ
ลูกชายก็มีผู้ขับอยู่เอาผู้ละคันรถก็ได้เนาะ
งวดนี้ล่ะเนาะสิคนละคันเลยปู่
ใช่ครับ
เออ
ล้านแตก
งวดนี้ละ
ค่ะ
เอาให้ปู่ ซื้อให้ปู่ให้ปู่ได้เอามาเจิมน้ำปู่ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาปู่ในนี่ปู่มักตัวใดพิเศษหลายกว่าหมู่นี่คันน้อยสิซื้อนี่สิเอารถคันละล้านนี่ล่ะปู่
วันที่ วันที่สิบหกจังสิให้ซื้อดิ
โอ้วันที่สิบหกบ่คะ
เออ จังสิให้โยมมันนั่นวันที่สิบหก
อืม ค่ะปู่
ก็คือปู่เน้นคือยังกันผู้ใดก็เน้นคือยังมือสุดท้ายจังซั่นน่ะ
จ้า
ก็เน้นจังซั่นน่ะบอกว่า หกสี่สองนี่ให้ซื้อรางวัลที่หนึ่งเลยนะ
โอ้เสาเป็นเสาสิบหกเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ
เสาโอ้เสาสิบหกตัวไหนก็ไปเบิ่งก่อน
อันนี้ก็ เอฟซีเพิ่นก็ซื้อจับไว้ผู้ละใบสองใบลองก่อน
จ้า
มันก็สิยังอยู่ดอกว่าท่านนั่น
ค่ะ
เอาก็ เอาไว้เก็บเล็กเก็บน้อยก่อนฮอดมื้อเน้นจังค่อยเอา
ค่ะ
มื้อผู้เน้นพุ่นละ อันนี้ก็เป็นแนวทางไปก่อนเนาะ
จ้าปู่
ครับ
อืม
เป็นแนวทางไปก่อน
ค่ะ
ก็ฝันได้เพิ่มมาปู่ก็ยังว่า บ่เห็นหน้าเขามาปู่ก็เลยโทรหานั่นล่ะคือว่าเห็นมาหาปู่จักเที่ยแหน่ซั่นเด้หมู่เพิ่นแตกบึ้มๆมาแต่ของไปทางใดซั่นดอก
ค่ะ
บัดได้แท้แม่นรถห้าง
รถห่างรถเพศบ่
ครับ
โอ้ย
มีขายางมาเนาะปู่เนาะมันไกลโพดเด้
อืม ไกลแล้วย่างมาฮอดแล้ว
ยางบ่ฮอดแล้วจังมื้อใดสิฮอดติมื้อนี้ก็ได้มาหาปู่แล้วเนาะค่ะ
ปู่ก็บ่มีรถไปรับบ่เด้ปู่ก็บ่มีรถเด้ ปู่ก็บ่มีรถเด้ได้แต่บอกโยมจังซี่ล่ะซื้อเอาซั่นดอกเออผู้ใดอยากวิทย์หนี้วิทย์สินก็เลยซั่นดอก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
ปู่ก็ได้แต่ปวดแต่ภายไปจังซี่ล่ะ
ค่ะปู่ บัดนี้กระเบื้องเฮาเป็นจังไดครับปู่
อืมกระเบี้ยงก็นั่นล่ะ เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นมาก็ อ่า เพิ่นมาวัดแล้วปู่ว่ามันหกสิบ เพิ่นมาไล่ออกแล้ววัดแล้วเจ็ดสิบสองกล่องเจ็ดสิบเอ็ดกล่อง
เจ็ดสิบเอ็ดกล่องคือ
บัดนี้ไปสั่งทางร้านบัดนี้คือสต็อกเขามันสิมีแค่นี้แล้วก็บ่เฮ็ดออกมาอีกนะชุดเนี่ย
ออนไลน์นี่
เออไล่เนี่ย
ค่ะ
ปู่ก็เลยเอาเอาหมดเลยซั่นดอก
อือ
ก็เลยเอาเอาหมดเลย
อ๋ออันอันนี้เจ็ดสิบสองกล่องบ่ค่ะปู่
เออเจ็ดสิบสองกล่อง
โอ้กระปูแล้วพอดีเนาะ
หมดสต็อกพอดีเออก็สิพอพอดีแล้วก็เวียงบัดนี้
อืมบัดนี้สร้างเพิ่นสิมาเฮ็ดงานมื้อใดล่ะค่ะปู่
ก็สิ ก็เพิ่นเพิ่นค่าเฮ็ดอันนั่นอยู่เพิ่นว่าอันแล้วหันจากจากกันนั่นจังสิมาเฮ็ดให้ว่าซั่น
อืม
มันเพิ่นว่าแล้วจากกันทางพุ่นก่อนเพิ่นรับทางพุ่นอยู่
โอ้ค่ะ
ก็บ่เกินมื้อสองมื้อนี่ดอก
โอ
ก็สิได้มาอยู่ติ
้ อืมค่ะ
สองสามมื้อนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
จ้ะ
ก็ขาดแต่ปูนกับทรายเท่านั้นล่ะบัดนี้
ปูนกับทราย
เออ ขาดปูนกับทรายเออ
ค่ะ
อันได้
ขาดปูนกับทราย
ปูนได้ทรายมาพอก็แม่นหาว่าได้ลงมืออืมอันนี้ก็เหลือเล็กน้อยเนาะ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
เหลือเล็กน้อยอันนี้ก็เหลืออยู่นี่ก็สิบ่พอก็
ค่ะ
ขาดปูนกับทราย
อืมมันก็กำลังสิเข้าหน้าฝนเนาะปู่เนาะ
ปูนก็เหลือจัก เหลือจักสอบบุญเหลืออันแปดสอบครึ่งเก้าสอบครึ่งนั่น
โอ
เหลือบ่พอดอกซะมัน
้ ค่ะมันก็สิสั่งอีกแล้วเนาะ
ต้องได้สั่งอีกหลายเติบอยู่ ทั้งเดินพี่ทั้งเดินพุ่นนั่น
ค่ะ
เหลือได้หน่อยนึงอยู่หั่นก็ได้บ่พอดอกปูนกับทรายก็สิสั่ง
อืม จ้ะ
ขาดทรายกับปูนนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่ม
จ้ะปู่ อ๋อสำหรับตัวเลขอันนี้เพิ่นมาห้องบอกว่าติเพิ่นมาบอกกันเพิ่นมาบอกว่าติปู่เก้าสองนี่ได้ไหมนี่ค่ะ
อืมอันนี้ได้นี่ล่ะเก้าสองว่าซั่น
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าก็ ผู้ก็ บ่บ่คักไกปานใดคือจะจำแบบเรื่องล่างนะ
จ้ะ
ครับ
ปกติกันว่านั่นนี่มันจะเป็นเต็มร้อยจังซี่นะ
เออ
คือจังหวดอัน หก สี่สองสามหกหนึ่งนี่นะตัวนี้
ค่ะ
จังจังจังชัดคักนะอันนี้เป็นห้าสิบห้าสิบอยู่เก้าสองนี่ก็ได้
อืม โอ้ก็ถ้าเบิ่งพุ่นน่ะเนาะวันที่สิบหกเสาร์สิบหกพุ่นน่ะเนาะค่ะปู่เนาะ
เออเออเออก็ จนจนจนสิจำได้แน่บ่จำได้แน่จังซี่นะ
จ้ะ
ก็เลยว่าแม่นอยู่ดอกเว้ยซั่นดอก
ค่ะ
เก้าสองนี่ล่ะซั่นดอกแต่ว่าก็
อืม
ก็บ่ทันได้เน้นให้นะ
จ้ะปู่
แต่ว่าตัวเก่านี่ปู่ก็มักอยู่ดอกเพราะว่ามันมันเลขตัวเก่าปู่ขันมายามใดมันต้องออกนำก้นนะ
ค่ะ
เจ็ดสามกับ สามหกหนึ่งนี่ล่ะอันนี้เป็นตัวรองมัน
ค่ะ
คือหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นตัวเดียวกันนี่
สามหกเจ็ด ค่ะ
มันเคยออกคนนั้นนี่ว่าปู่บอกกัน แปดแปดหกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นแปดหกเจ็ดนวลนั่นวะเออมันก็เข้าสามตัวเดียวกันหันนั่นเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันมั้ล่ะ
อืมค่ะ ค่ะปู่
อืมเนี่ยปู่เคยเห็น
เอากับกับงวดนั้นที่คักนะปู่ที่ปู่โทรไปบอกเขาหน่อยยามมื้อเช้าที่ที่เขาหน่อยว่าสิเขามาหาปู่แม่ปู่ไปหนองคายน่ะอีหยังก็ ห้าหนึ่งเก้าบ่
เออ แมน
ห้าหนึ่งเก้า
แมนเลขเข้าสามตัวมาแต่ไหน
มันสามตัวดิน่ะ สามตัวตรงเนาะของปู่น่ะ
เออ งวดนั้นก็สามตัวงวดนั้น หนึ่งห้าเก้าแม่นบ่ฮะ งวดนั้นเออ
แม่นค่ะ กับใกล้ก็เป็นเป็นเช้ามื้อเลขออกนี่ล่ะ
งวดหนึ่งห้าเก้า การงวดมันโทรศัพท์แตกอีกนี่
ก็นั้นแล้ว
ศูนย์นี่ยังศูนย์แปดสามบ่งวดนั้น
ค่ะ
สามแปดศูนย์นี่ยังบ่งวดนั้น
ก็นั่นละนั่นละในนั้นละ
นั่นล่ะพวกงวดโทรศัพท์แตกก็สามตัวได้งวดนั้นเลย
เอามันก็มาสามตัว
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้งวดนั้น
แม่นค่ะ
เออมันออกล่างออกสามศูนย์ถึงศูนย์สามมั้ง หมดนั้นไหม
ข้าน้อยจำบ่ได้แต่ว่าของปู่นี่เขาเขา
เออ นั่นล่ะมันมันเข้าแต่สามตัวนะเข้าแต่
ค่ะ
ครับ
สามตัว
อืม
แต่ว่าหวดนี่ติบ่หลีกบ่เลี้ยวเลย <laughs> ตรงดิ่งเลยนี่ก็เลย
ค่ะ
ตรงเป๊ะเลยนะ
ค่ะ
หกกันสี่สองนี่ไหม
หกสี่สอง
เออตรงเป๊ะเลย
โอ้ยคักแน่เข้าบ่คักเนาะ
อืม โอ้ยทีแรกปู่ก็มาเน้นแต่ทางไทยพี่เนาะว่าแต่เน้นแต่สามหกหนึ่งพี่เนาะบัดเพิ่นมาบอกหมู่สุดท้ายปู่ก็จังค่อยว่าโอ้ย
ค่ะ อืมอันมีคนคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ดิโอ้ยปู่เราคือสลาดแท้เราคือรู้จักกับตัวนี้มา
บอกก่อนแต่ว่าที
ว่าซั่น แม่นหกสี่สองนี่นะ
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกมื้อสิออกเลยมื้อวันที่สองอ่ะนะขึ้นวันที่สองยามมื้อเช้าอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็หูเมียขึ้นก็เพิ่นว่าเลขออกแล้วหกสี่ท่านถือกันหมดทีบว่าซั่นว่าแตกบึ้มๆอยู่ว่าซั่นว่า
อืม
โอ้ยแม่
โอ้จะมันคัก
มันปู่ก็ว่าอยู่บัดนี้แม่มันนี่ว่า
ค่ะ
คือบ่ได้ว่ามีเลขหกสี่จักเที่ยเนาะบัดนี้ว่า
ค่ะ
บัดเนี้ย
บ่แล้วแต่ปู่ล่ะมาคิดได้จังไดว่าหกสี่สองนี่แหม
บัดยามมื้อเช้ามาบัดนี้ปู่เลยมาเบิ่งอยู่อันที่หัวเฮามาถ่ายลงเนี่ย
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าโอ้ยนี่เด้หกสี่สองอยู่ทางหน้านี่เด้ซั่นดอกปู่ว่า
อืม
แม่นี่ปู่ก็ฟ้าวโทรนี่
ค่ะ
โยมเลยบ่ได้รับนี่
ค่ะ
แม่นแม่มานี่รับแม่รัดมานี่รับ
ค่ะ ค่ะ
สี่โมงแล้วจังได้รับเพิ่นก็เลยจนว่าสิบ่ลงคลิป
อืม ค่ะ
จนว่าสิบ่ลงนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นอัน เอฟ ซี บอกว่าถ้าปู่อุดรฝันตัวใดนี่เอาเบิดซุกโตว่าซั่นเพิ่นว่า
เอ้
ค่ะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
เออ
ปู่อุดรฝันตัวใดนี่เอาเบิดซุกโต
ให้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 เน้นก็ว่านั่นก็คือมื้อสุดท้าย
โอ
มื้อวัน้ที่สองเออ
วันที่
คันปู่เน้นให้แล้วก็ต้องเอาป้ายแดงมาเจียมน้ำปู่ให้ได้ <laughs> มันหลายเที่ยวแล้ว
ค่ะบอกหลายเที่ยวแล้วสามตัวเนาะมีแต่สามตัวเนาะบอกก็ได้
เออ เออ
ค่ะ
มายามใดปู่ก็บอกเอานะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหวดนี้มันมันบ่ทันได้เน้นตัวเลขแต่ว่าสุเทียปู่จะเน้นให้เลยเด้
ค่ะ
บอกโยมเอานะ
อืมต้องเอาแบบว่า
มาหวดนั้นปู่ก็ว่าว่าหนึ่งสองสามสามคนที่ไหนสามตัวเลยเด้อแม่นบ่ล่ะมาหวดนั้นน่ะ
งวดหกสี่สองนั่นแหละปู่
เออหวดที่สองล่ะปู่ก็บอกว่าให้สามตัวเลยเด้อเนี่ย
ค่ะ
ปู่ว่าปู่บอกนะ
อืมเอาเอาเสาร์เสาร์วันที่สิบหกพุ่นนะปู่เอาแคนๆเน้นๆเลยเนาะค่ะปู่เนาะ
อืม
อาเทเพิ่นมาบอกอีกเน้นตัวเน้นนั่น
จังว่ามาให้ทันหมู่นี่ล่ะหมู่เขาเจ้าสิมากางเต็นท์ตั้งแต่กลางคืนพี่ดิ
เต้ <laughs> ค่ะปู่
เออมาให้ทันปู่เออมาให้ทันหมู่
ค่ะปู่ ค่ะปู่
เออปู่เขาเจ้าสิมาหวดเอาหวดเขาหวดหยังมาหนึ่งเท่าทาอยู่พี่ว่าซั่น
บ่โอ้
สิมากินข้าวน้ำปูปูบินบานมาว่าซั่นว่า
อืมค่ะปู่
เออทั้งกันอันเอฟมินเพิ่นเว้าหยอกนะ
เออค่ะ
เว้าหยอกว่าสิมากางเต็นท์มาหวดข้าวหวดหยังมาหนึ่งทาอยู่พี่ว่าซั่น
<laughs> จ้ะเอามื้อนี้ก็เนาะได้ตัวเลขมาเพิ่มใหม่ค่ะเป็นตัวเลขความฝันของปู่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับอันเพิ่นสิอยากร่วมทำบุญก็ยังได้อยู่เนาะค่ะปู่เนาะ
หืม
ถ้าเพิ่นอยากร่วมทำบุญก็ยังคงได้อยู่คือเก่าเนาะค่ะปู่
อืมได้ยังขาดปูนขาดไส้เด้
เออค่ะปูนขาซ้ายเนาะค่ะเนาะจ้ะจ้ะ
กระเบื้องก็ครบพอดี
ครบพอดีแล้วก็หมดสต็อกพอดี
เออ เออครบก็เอามาหมดพอดีเจ็ดสิบกล่องก็เบิ่ง
จ้ะ
เอามาหมดอันชุดอันสต็อกเพิ่นเลย
ค่ะหมดสต็อกไปเลย
เพราะว่าเพิ่นวัดแล้วมันได้เจ็ดสิบเอ็ดกล่อง
ค่ะ
กระเบื้องเพิ่นเหลือเจ็ดสิบสองบัดนี้
ก็เลยเหมามาหมดเลยเนาะค่ะปู่
เออมามาหมดเลยแต่ว่าเพิ่นเลขเพิ่นเจ็ดสิบสามบัดนี้
นั่น
<laughs> เออ
เป็นไปได้ที่ปู่
เอ้าอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองเนี่ยอายุเจ้าอาวาสก็เลย
อ๋อ
เจ็ดสิบสองอย่างเจ็ดสิบสามนะปู่เลยเน้นเอาตัวเดียวเลยนะ
โอ้ค่ะปู่
เอาก็เจ็ดสองก็เอาไว้นำปู่ก็บอกจะได้เลยล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็บอกจะได้แต่ว่าบ่ได้เขียนลงดอก
ค่ะ
แต่ว่าก็เฮาก็นั่นก็เจ็ดสองเจ็ดสามนะ
เจ็ดสองน้ำกะเจ็ดสองเจ็ดสามน้ำ
อืม
อืมเนาะนี่ก็ได้แล้วเด้อบัดนี้วันที่สิบหกพุ่นแล้วเนาะค่ะปู่เนาะยังมื้อเช้า
อืมวันที่สิบหก
จ้าสิบหกเช้า
มาแต่ เช้าโลดแต่หกโมงพุ่นละ
ค่ะปู่
อืม
อืมเอามื้อนี้ก็
ปู่บิณฑบาตมาฮอดก็สิหกโมงครึ่ง
จ้า
เจ็ดโมงเออเจ็ดโมงก็ได้
ครับ
เจ็ดโมงเอา
หกโมงเจ็ดโมงนี่ละ
ได้ตัวเลขแล้วก็สิพากันเมื่อตัวบัดนี้ปู่
อืมอืมเอาเอา
ครับ
ค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่
กราบนมัสการครับ
เอาเอา
ะ
เอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะ ค่ะ